เฮ้ยวันสวัสดีครับผมชื่อทิมมี่ฮะแล้ววันนี้เป็นวิดีโอโบนัสกันวันว่างๆของผมผมก็มานั่งจัดถัง sample นะฮะเพราะผมจริงๆ เอ่อ sample พวกนี้มันอยู่ในถุง ธรรมดาเกลื่อนกลาดเต็มห้องผมไปหมดเลย ผมก็เลยว่าวันนี้ว่างๆก็มาจัดหน่อย พอจัดเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย มาทำวิดีโอแชร์ให้ทุกคนดูดีกว่าว่าผมมีอะไรบ้างนะผมเอ่อผมจะไม่ไม่พูดถึงทุกตัวนะครับเพราะว่ามันก็จะเยอะเกินไป แต่ผมจะพูดถึงว่าผมมีแบรนด์ไหนบ้างดีกว่านะใน sample ของผมนะฮะ ก็ ในนี้ก็จะมีพวกแบรนด์อย่างเช่น Imaginary Authors นะฮะ Sample ของ Imaginary Authors นี่ผมก็มีครบน่าจะทุกตัวนะฮะ Imaginary Authors นี่ผมรู้สึกว่าที่เมืองไทยก็มีเป็นขายเป็นแบบ pre-order นะครับตามร้านออนไลน์ต่างๆ ก็สามารถหาซื้อกันได้ Sample ผมไม่รู้ว่า หาซื้อได้หรือเปล่านะครับ แต่สามารถ pre-order ได้ที่เมืองไทยนะครับเอ่อแล้วตรงนี้ผมก็มี พวก Creed นะฮะ Creed แต่เป็น Creed แบบรุ่นเก่าครับ Creed รุ่นเก่าเลยทีเดียวมีอย่างตัวนี้ฮะ Selection Vert เนี่ยเป็นรุ่นเก่าที่เลิกขายไปแล้ว แล้วก็มี Bois de Cedrat ก็อีกตัวนึงที่เป็นรุ่นเก่าเหมือนกันนะฮะ Pamplemousse นะฮะบางตัวของ Creed นะฮะก็ตัวเก่าๆของ Creed บางตัวก็ยังมีขายอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเลิกผลิตกันหมดแล้ว นะฮะ <laughs> มีเสียงอะไรข้างนอกด้วยสงสัยตัดอะไรกันอยู่ แล้วนอกจาก Creed ผมก็มีพวก Tom Ford นะฮะอย่างอะไรนะ Noir Noir กับ Tobacco Vanille นะฮะสองตัวนี้ ที่เหลือก็มีพวก Bond Number ไนน์แล้วก็ Christian Dior ต่างๆ นานานะครับ ตรงนี้ sample ตรงนี้ถ้าเห็นนะฮะ เห็นไหมตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นพวก sample จาก Lucky เอ่อจาก Lucky Scent นะฮะ ผมมีหลากหลายแบรนด์มากเลยเนี่ยไม่อยากพูดถึงหมดหรอกมันเยอะมาก ผมมีเกิน <laughs> เกินน่าจะเกินร้อยสองร้อยขวดที่ของตัวนี้เนี่ย <laughs> อยู่นี้นะฮะ แบรนด์ที่ผมมีครบทั้งไลน์ก็จะมีแบบเอ่อ Guerlain Guerlain เอ่อ line niche ของเขานะ Guerlain มี Nasomatto มีเอ่อ เอ็ม เอฟ เค Maison Francis Kurkdjian นะฮะ ดังมากที่เมืองไทยเหมือนกัน แล้วก็มีพวก Comme des Garçons อะไรพวกนี้นะฮะ ก็รวมอยู่นี้หมดอ้ออีกตัวหนึ่งก็คือมี Roja Dove ด้วย Roja Dove นะฮะ Roja Dove นี่เป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างแพงนะครับผมว่าคนไทยหลายคนไม่ค่อยน่าจะไม่น่าจะรู้จักนะครับ แต่ผมว่า ถ้าให้ผมพูดถึงแบรนด์นี้ง่ายๆ ผมว่ามันแพงเกินเหตุมันแพงแบบ คือมันเป็นน้ำหอมสำหรับคนรวยฮะ มีตังค์ถึงซื้อแต่กลิ่นมันไม่ได้กลิ่นมันไม่ได้ดีขนาดราคา แค่แบบกล่องมันหรูหรา มันดูเหมือนของแพงก็เลยตั้งราคาแพง แต่กลิ่นจริง ๆ ไม่คุ้มราคาครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดีหรอก มันไม่คุ้มราคานะครับ เอ่ออ๋อขวดใหญ่ๆตรงนี้ ตรงกลางนี้ไม่ใช่ sample นะฮะ ตรงกลางนี้คือน้ำหอมที่ผมใช้อยู่ในวันนี้นะครับ เป็น จาก Christian Dior ตัวนี้ชื่อว่า Grand Ball Grand Ball นี่เป็นน้ำหอมที่ กลิ่นมันจะออกเหมือน jasmine tea ฮะมะลิบวกชานะฮะมันจะเป็นกลิ่นที่ relax มากๆ เหมาะสำหรับการที่ใช้ในวันที่ว่างๆอย่างเงี้ย อย่างวันนี้ผมแต่งตัวธรรมดามากเลย ผมก็ไม่ได้เซตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ วัน relaxation อยู่ที่บ้านเนี่ยผมก็ใช้ Grand Ball นะฮะตัวนี้หอมมากหอมสุดๆเลยว่า แล้วก็ติดทนนานมากด้วย คือคุณจะรู้สึกเลยว่ามันหนักแน่นมันเป็น มะลิบวกชาที่หนักแน่นมากๆ มันอบอุ่น มันสบาย มัน relax นะต้องต้องลองก็ต้องลองผมว่าที่เมืองไทยจะหาลองนะฮะอยู่ที่พารากอนนะครับผมแนะนำให้ไปลองมากเลย Grand Ball นะครับจาก Christian Dior ทีนี้เอ่อต่อมาผมก็ จริงๆ ไม่ได้วางแผนนะว่าจะพูดถึงอะไรบ้างในวิดีโอนี้ <laughs> เป็นวิดีโอแค่มานั่งเล่น hang out กับผมเฉยๆนะฮะเป็นโบนัสวิดีโออย่าก็ไม่ได้เป็นทางการอะไรมาก ไม่รู้จะพูดถึงอะไรเนาะ อย่างนั้นเรามา รีวิวอะไรกันดีกว่า รีวิวสักแบรนด์หนึ่งเดี๋ยวผมจะเลือกเอ่อ Imaginary Author ก็ได้ เนาะ Imaginary Author มารีวิวกันดีกว่า เพราะที่เมืองไทยสามารถหา pre-order ได้ใช่ไหมฮะ ในนี้ผมต้องบอกก่อนไม่มีน้ำหอม designer เลย นี่คือน้ำหอม niche ทั้งหมดนะฮะ เพราะ designer ผมก็ไปดมที่ร้านได้ถูกไหมฮะ แต่น้ำหอม niche หลายตัวเนี่ยหาที่ร้านหายากก็เลยซื้อ sample มานะฮะ แต่ว่าน้ำหอม designer ที่ไม่ค่อยมี sample ก็เพราะว่าผมไปหาดมที่ร้านได้นะฮะ ก็ในนี้ก็เป็นน้ำหอม niche หมดเลย นะฮะ เอ่อ ก่อนพูดถึง Imaginary Author ผมมีตัวหนึงอยากพูดถึงนะตัวนี้ก็คือ Pineapple Vintage Intense นะตัวนี้กลิ่นมันจะออกคล้ายๆ Creed Aventus นะฮะ ตรงนี้ภาพ Creed Aventus Creed Aventus เอ่ออย่างที่ทุกคนรู้กันนะเป็นน้ำหอมที่ เป็นน้ำหอม niche ที่ดังที่สุดในโลกนะฮะ หอมมาก หอมสับปะรดบวก birch ก็คือเป็นไม้ ไม้ที่มันแบบออก dark dark หน่อย แล้วก็มี smoke มีควัน มี musk นะฮะ หอมมาก Aventus นี่นี่ผมเพิ่งฉีดตัวนี้ผมเพิ่งได้กลิ่นมาเนี่ย และตัวน้ำหอมตัวนี้ครับ Pineapple Vintage Intense เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแบบเป็นโคลนแล้วกันเป็น copy ของ Aventus นะฮะ แต่ว่าแตกต่างจาก Aventus ตรงที่ว่า มันไม่ค่อยมีพวกโน้ตที่มัน dark dark อย่าง smoke birch uh woody อะไรพวกนี้มันจะมันจะมีน้อยกว่า Aventus ตัวนี้จะมีสับปะรดแล้วก็ fruit เยอะกว่า มันจะออก fruity fruity กว่า Aventus เยอะมากนะครับ ซึ่งผมว่าสำหรับเมืองไทยเนี่ย สำหรับเมืองไทยผมแนะนำตัวนี้มากกว่า เพราะ Aventus อ่ะมันอาจจะแรงเกินไป มันจะ dark เกินไปสำหรับฤดู ร้อนอย่างประเทศไทยเรานะฮะ ตัวนี้จะสดชื่นกว่าจะ fresh กว่า ถ้าสมมุติหาได้นะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้แทน Aventus นะฮะ แต่ยังไงถ้าถามผมส่วนตัวผมชอบ Aventus มากกว่า แต่ถ้าถามว่าที่เมืองไทยควรใช้อะไรผมแนะนำเป็น Pineapple Vintage Intense นะครับ มาเข้ามา Imaginary Author กันเลยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับ วิดีโอนี้แค่เป็นวิดีโอ ไม่เป็นทางการนะฮะ แต่ถ้าคนสนใจนะครับ ผมมาดูกันดีกว่า Imaginary Author ผมจะมี เอ่อครบทั้งไลน์มาคุยกันนะครับ ขอตัวไปหยิบกระดาษแป๊บนึงฮะ กระดาษ tester อยู่ข้างบนห้อง กลับมาแล้วกระดาษ tester นะฮะ มา มาดม Imaginary Author กันดีกว่าเดี๋ยวผมเอาออกมาวางตรงนี้ งั้นเรามาดมตัวแรกกันก่อนนะครับ ตัวแรกก็คือ Yesterday Haze นะฮะ Yesterday Haze เอ่อตัวนี้จำไม่ได้ว่าผมจำโน้ตที่อยู่ในตัวพวกนี้ไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็จะพยายามอธิบายตามกลิ่นเอาแล้วกัน อืม ตัวนี้มี จำไม่ได้ตัวนี้จะกลิ่นมันจะออกคล้ายๆเหมือน เหมือนหนังสือเก่าๆครับ ตอนคุณเปิดหนังสือเก่าๆแล้วคุณกรีดเอ่อ แต่ละเพจแต่ละหน้าของมันแล้วคุณก็ดมเนี่ยกลิ่นมันจะเหมือนคล้ายๆอย่างนั้นเลย มันเหมือนหนังสือหรือกระดาษเก่าๆนะครับ แล้วก็จะมีโน้ตที่คล้ายๆทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าเป็นโน้ตของวิปครีมนะรู้จักวิปครีมกันนะวิปครีม จะมีความหวานของวิปครีมบวก ความแห้งของกลิ่นกระดาษเก่าๆนะครับ คือผมว่ามัน คือมันหอมอ่ะ คือมันแปลกนะแต่มันก็หอมมาก เนี่ยหยุดดมไม่ได้เลย มันแปลกมันก็หอม แล้วก็ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับ น้ำหอมนิชเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นน้ำหอมที่ ทำมาเพื่อ art นะฮะ art ของการทำน้ำหอมไม่ใช่ทำมาเพื่อ ให้แบบว่าเป็น mass pleasing หรือให้รับคำชมเยอะๆ บางทีเขาทำมาเพื่อ ความสวยงามของกลิ่นอย่างเดียวนะฮะ ตัวนี้คือเป็นกลิ่นที่หนึ่งในกลิ่นที่สวยงามมากๆ ถ้าไม่เคยลอง Yesterday Haze ตัวนี้ผมแนะนำนะครับ เรามาให้ rating กันด้วยดีกว่าเนาะ จะได้ง่ายจะได้สนุกสนุกหน่อย rating ของตัวนี้นะฮะ ตามแค่กลิ่นนะ แค่กลิ่นอย่างเดียวนะ ไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นเลย ผมให้เอ่อสี่เต็มห้านะฮะสี่เต็มห้า สำหรับ Yesterday Haze ต่อมาเรามี Soft Lawn Soft Lawn ถ้าจำไม่ผิด มันจะกลิ่นคล้ายๆเหมือน สนามหญ้าที่คนใช้เล่นแบบ ตีเทนนิสหรือตีแบดกันหรือว่าตีกอล์ฟกันนะฮะ อืมกลิ่นเหมือนหญ้าจริงๆ <laughs> หญ้าหญ้าเลยแหละ อือหือ เหมือนมากหญ้าเขียวๆเหมือนคุณโดน คุณไปวิ่งเล่นที่สวนนะฮะหกล้มหน้าจุ่มเข้าไปในหญ้าอย่างเงี้ย อืม คือผมไม่รู้จะพูดอะไรฮะ มันก็แค่หญ้าหญ้าเลยจริงๆ เขียวมาก เขียวสุดๆ คือผมไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบน้ำหอมที่เขียวเกินไปนะ ผมรู้สึกว่ามัน มันกลิ่นคล้ายๆเหมือนสมุนไพรเหมือนยายังไงก็ไม่รู้นะฮะ ถ้ามันเขียวเกินไปอ่ะ อย่างตัวนี้ผมว่าเขียวเกินไป แต่ถ้าคุณชอบน้ำหอมที่ออกแนวเขียวๆนะฮะ ผมแนะนำให้ลองนะครับ Soft Lawn นะสำหรับผม rating ตัวนี้ผมให้แค่ สามเต็มห้า ผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคอ่ะ แต่มันเขียวไปอ่ะ แล้วมันก็แบบทำให้ผมรู้สึกเหมือนผมกำลังดมยาหรือดมสมุนไพรอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ไม่ค่อยชอบเขียวเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ ไม่ใช่น้ำหอมที่แย่นะ ก็สามเต็มห้าสำหรับ Soft Lawn ต่อมาครับแล้วก็มี Bull's Blood ตัวนี้ผมจำได้ดีเลย Bull's Blood เนี่ยเป็นน้ำหอมที่ แม่ daring มากที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก daring ก็เพราะว่ามันใช้ยากนะฮะ มันมีโน้ตของส้มบวก อือหืออู้ <laughs> ส้มบวกกุหลาบบวกเอ่อกลิ่นคล้ายๆกลิ่นเลือดนะฮะมันจะกลิ่นแบบออก metallic หน่อยนะกลิ่นเหมือนเหล็กกลิ่นเหมือนกลิ่น metallic นะ metallic บวก rose บวกกลิ่นอะไรสักอย่างที่มันออกส้มๆนะฮะมันเป็นกลิ่นที่ใช้ยากมาก แล้วเป็นกลิ่นที่แปลกมากๆผมส่วนตัวแล้วนะผมชอบที่มัน <laughs> ไม่เหมือนใครดี มันเป็น art ดี แต่ไม่ชอบที่ผมไม่มีวันจะใช้กลิ่นนี้อย่างแน่นอน คือไม่รู้เลยว่า จะใช้กลิ่นนี้ตอนไหน และไม่รู้ว่าคนคนประเภทไหนอ่ะจะสามารถใช้กลิ่นนี้ได้นะฮะก็คือ คือไว้ดมเล่นอย่างเดียว <laughs> ใช้ไม่ได้ไว้ดมเล่นอย่างเดียว โอ้โห คือมันแรงจริงๆ แรงมาก ดมไปเรื่อยจมูกอาจจะพังนะครับเอ่อ Bull's Blood ผมก็ให้เอ่อสามเต็มสิบแล้วกันเนาะ มัน artistic แต่มันใช้ไม่ได้นะฮะ สามเต็มสิบแล้วกัน Bull's Blood ตัวต่อมานะฮะ คือ ตัวใช้ง่ายหน่อยนะฮะ ก็คือ Falling into the Sea ตัวนี้ใช้ง่ายมาก ผมจำได้เลยว่ามันเป็นแค่ citrus ใช่ครับ เป็น citrus airy มาก ๆ เป็น citrus บวกโน้ตของ aquatic คือโน้ตทะเล โน้ตน้ำอะไรพวกนี้ครับ citrus บวก aquatic แล้วก็บวก โน้ตที่เขาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ozonic note ก็คือโน้ตที่ทำให้รู้สึกว่ามันเราอยู่ในอากาศโน้ตที่ fresh สว่างมาก ๆ นะครับ น้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ เหมาะสำหรับฤดูร้อนมาก เรียกว่าเหมาะสำหรับฤดูร้อน อยากได้สักขวดแล้ว <laughs> ยิ่งดม ยิ่งดมก็อยากได้เองสักขวดนะคือมันหอมแล้วมันสะอาดมัน อืม คือมันสบายมากอะดมแล้วจะรู้สึกว่ามันสบาย น่าใช้ กลิ่นที่ใกล้ๆตัวนี้มากที่สุดนะครับ เท่าที่ผมคิดได้ในหัวในตอนนี้นะฮะ ก็คือ Dolce Gabbana Light Blue สำหรับผู้หญิงนะครับ Dolce Gabbana Light Blue จะกลิ่นคล้ายตัวนี้ แต่ตัวนี้จะกลิ่นมี depth กว่า มีอะไรที่ มีอะไรที่ there's a lot more going on in this fragrance มีอะไรที่อยู่ในนี้เยอะกว่า Light Blue เยอะนะฮะ คุณจะดมตัวนี้คุณรู้สึกเลยว่า quality คุณภาพมันดีกว่า Light Blue แต่ว่า Light Blue ก็ถูกกว่าตัวนี้เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้แพงกว่า แต่ ผมว่าถ้าคุณชอบ Dolce Gabbana Light Blue และอยากหากลิ่นที่แบบมันมีมิติมากกว่า Light Blue นะฮะ Falling into the Sea นะครับ ผมแนะนำมาก ๆ เลยนะครับ ตัวนี้ผมให้คะแนนเลย สี่ เต็ม ห้า ต่อมานะครับ เป็นน้ำหอม ถ้าจะไม่ผิดเป็นน้ำหอมหนังนะฮะ ตัวนี้คือ Cobra and Canary Cobra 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 อือหือตัวนี้คือหนังเลยฮะกลิ่นหนัง กลิ่นหนังกลิ่นไม้กลิ่นหญ้าแบบไม่ใช่หญ้าเขียวนะเป็นเป็นหญ้าแบบ hay เดี๋ยวผมจะมีรูปขึ้นให้ดูนะเป็น hay นะครับ leather wood แล้วก็ hay หอมครับทำให้รู้สึกเหมือนว่าเราอยู่ใน ฟาร์มนะครับฟาร์มเหมือน ฟาร์มสัตว์มีม้ามีวัวนะตามฟาร์มนะมันกลิ่นมันกลิ่นแบบนี้เลย อือหือถ้าคุณเป็นคาวบอยนะฮะถ้ามีคาวบอยที่เมืองไทยนะครับ <laughs> ผมแนะนำกลิ่นนี้ทำให้มันผมดมแล้วผมรู้สึกถึงฟาร์มผมรู้สึกถึงคาวบอยผมรู้สึกถึง เอ่อแนว western อย่างนั้นนะฮะมันหอม หอมดีผมว่าหอมดีแต่ว่าใช่แนวผมไหมผมก็ไม่ใช่แนวผมหรอก เพราะผมไม่ชอบกลิ่น หญ้าผมยังไม่ผมยังไม่ชอบกลิ่นหญ้าเลยแต่หญ้าตัวนี้ไม่ได้เขียวนะฮะแต่ผมไม่รู้ทำไมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ผมว่าถ้าเป็นคนที่ชอบกลิ่นหนัง leather เอ่อตัวนี้จะเป็น soft leather นะเป็น leather บางๆนะครับ ถ้าเป็นคนที่ชอบกลิ่นหนัง ผมแนะนำให้ลองตัวนี้นะฮะเอ่อ สำหรับผมผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับถ้าเรื่องคะแนนนะอืม ให้ สามจุดห้า แล้วกัน เพราะมันไม่ได้เอ่อผมไม่ได้ไม่ชอบเท่า Soft Lawn แต่ก็ไม่ได้ชอบเท่า Falling in the Sea นะฮะ ก็ สามจุดห้า สำหรับ Cobra and Canary ตัวต่อมานะครับคือ Slow Explosion ตัวนี้เอ่อไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มันเขามีตัวใหม่ตัวหนึ่งออกมาแล้ว แต่ตัวนี้เป็นตัวก่อนตัวใหม่ล่าสุดนะ <laughs> Slow Explosion ตัวนี้ผมว่า อือหือ มันสว่างมาก มันสว่าง แต่มันไม่ได้สว่างแบบเบาๆ มันสว่างแบบหนักแน่นนะ คือมันเป็นน้ำหอมที่แปลก สว่างหนักแน่นมีโน้ต คือดมแล้วรู้เลยว่าเป็น saffron ผมจะมีรูปให้ว่า saffron คืออะไรนะฮะ หอมมากมากแล้วมีผมจริงๆ นอกจาก saffron แล้วผมดึงไม่ออกว่าโน้ตตัวอื่นมันเป็นตัวไหนบ้างนะครับ มันผสมกันได้ดีมากๆเลยตัวนี้ มันสว่างหนักแน่นตอนดมแล้วผมรู้สึกเหมือนว่าผมอยากใช้ ตอนช่วง เอ่อ summer หรือฤดูใบไม้ตกของที่นี่นะครับเป็นน้ำหอมที่สว่างหนักแน่นและมีความแห้งนิดนึงนะฮะ ว้าว หอมมาก <laughs> หลังจากสักไม่กี่นาทีที่ผ่านไม่กี่วิหรือนาทีที่ผ่านมาความหวานก็เริ่มออกมาแล้ว อธิบายยากตัวนี้แต่หอมจริงๆหอมมาก ผมรู้สึกว่า ความหวานที่ได้นี่มันอาจจะมาจาก ผมว่ากุหลาบ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มีกุหลาบด้วย คือหอมมาก <laughs> หอมจริงๆแม่ น่าจะเป็นหนึ่งในตัวโปรดของผมจากแบรนด์ Imaginary Authors เลยครับ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวต้องให้ไปตัวอื่นแล้ว เดี๋ยววิดีโอจะนานเกินไป ตัวนี้นะ Slow Explosion ผมแนะนำทุกคนลองนะครับ ผมให้คะแนนนะฮะ สี่จุดห้า เต็ม ห้า Slow Explosion ตัวต่อมานะครับคือ A City on Fire ตัวนี้ อย่างที่ผมบอกคือ Bull's Blood นะตอนที่ผมพูดถึงตัว Bull's Blood ตัวนั้นใช้ไม่ได้ ตัวนี้คือห้ามใช้นะฮะ <laughs> ในมุมมองของผมห้ามใช้ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ คือมันแรงมากมันแรงเกินไป โอ้ กลิ่นเหมือนอะไรเลยไหมฮะกลิ่นเหมือนคุณทอดเบเกน เนี่ยคุณกำลังทอดอะไรนะเบเกนอยู่ที่บ้านนะแล้วกลิ่นควันจากเบเกนเนี่ย คือมันอยู่ในนี้เลยมันเหมือนเป๊ะเลยกลิ่นเบเกนกำลังทอดอยู่กลิ่นมันของเบเกนนี่แบบหืม แม่ <coughs> อู้ คือมันแรงมากจริงๆนะผมแนะนำว่าถ้ามีตัวนี้ใช้ไว้ดมเล่นเฉยๆดมแล้วก็ คือผม <laughs> ไว้ดมเล่นอย่างเดียวคือผมก็ พอพอคิดถึงน้ำหอมตรงนี้แล้วผมก็ยังตะลึงนะว่าเอ๊ะ ทำได้ยังไง เอาเอาอะไรมาผสมกันให้มันออกเป็นกลิ่นเหมือนทอดเบเกนอย่างนี้ทำออกมาได้ยังไงผมก็ยังแบบตะลึงอยู่เลยว่า <laughs> อันนี้นะฮะน้ำหอมนิชมันจะออกมาแนวคล้ายๆ artsy artsy บางทีนะฮะตัวนี้ art มากๆนะครับ ใช้ไม่ได้เลย ในมุมมองผมไม่น่าใช้เลยนะฮะเพราะใช้แล้วผมไม่รู้ว่า แหม คุณจะใช้ตอนไหนอ่ะคุณอยากกินเหมือนเบเกนทั้งวันไหมอ่ะ เพราะมันติดทนทั้งวันนะตัวเนี้ย โอ้โห <laughs> มันแรงแต่ว่าถ้าถ้าดมตอนหิวนะก็อาจจะอยากกินเบเกนขึ้นมานะสำหรับผมตอนนี้ผมยังไม่กินข้าวเลยรู้สึกว่าอยากไปทอดเบเกนกินแล้วหลังจากดมตัวนี้แต่ว่า ไม่น่าใช้ครับเก็บไว้ดมเป็น art อย่างเดียวนะคะแนน ผมให้ <laughs> ผมให้ สองจุดห้า เต็มห้านะครับสำหรับคะแนนต่อมานะครับเราก็มี Violet Disguise นะ Violet Disguise ผมจำไม่ได้ว่าตัวนี้มีอะไรบ้างแต่ผมจำได้ว่าผมไม่ค่อยปลื้มตัวนี้เท่าไหร่ สีม่วงใช่ไหมฮะตอนดมแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะน้ำหอมตัวเนี้ยสีม่วง กลิ่นมันออกม่วงๆไงก็ไม่รู้ครับมันมีน่าจะมีดอกไวโอเลตอยู่ในนี้ด้วย จำไม่ได้แล้วว่ามีอะไรแต่ว่ามันกลิ่น ที่ผมไม่ค่อยปลื้มนะฮะตัวนี้ที่ผมไม่ค่อยปลื้มจริงๆก็เพราะว่ามันกลิ่นคล้ายๆเหมือนสเปรย์ที่เราฉีดบ้านอะ Febreze อะ Febreze หรือ Lysol ที่มันออกกลิ่น Lavender หรือ Violet อย่างเงี้ยฮะ คล้ายๆอย่างนั้นเลยแต่แค่ไม่มีเอ่อ แค่มันไม่ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่มันไม่สังเคราะห์เท่าพวกสเปรย์พวกนั้นสเปรย์พวกนั้นตอนดมเราจะรู้สึกว่าแสบจมูกใช่ไหมตรงนี้ดมแล้วไม่รู้สึกว่าจะแสบจมูกเลยแต่ว่ากลิ่นเนื้อกลิ่นของมันน่ะจะคล้ายๆพวก Lysol พวก Febreze นะฮะ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันมันผมรู้สึกว่าแบรนด์อย่างเงี้ยที่ทำน้ำหอมที่ออก art art นะครับทำน้ำหอมที่ออก art มากๆหอมแล้วไม่เหมือนใครมากๆเนี่ยผมว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ธรรมดาจริงๆคือมันธรรมดาผมไม่ไม่ ไม่รู้สึกถึงว่าผมปลื้มนะฮะแต่หลายๆคนอาจจะชอบก็ได้มันเป็นอีกตัวนึงที่ใช้ง่ายนะครับแต่สำหรับตัวส่วนตัวของผมแล้วถ้าผมจ่ายราคา จ่ายราคาของ Niche นะฮะซึ่งจริงๆแบรนด์นี้ก็ไม่ได้แพงมากนะครับแต่ว่า ก็ยัง สามพัน สี่พัน ขึ้นเหมือนกันถ้าผมจ่ายราคานี้ผมอยาก ผมอยากได้กลิ่นที่มันแบบว่ามัน unique กว่านี้มันมีเอกลักษณ์กว่านี้ผมไม่ได้อยากใช้กลิ่นที่ทำให้ผมคิดถึง Febreze หรือ Lysol นะฮะ สำหรับตัวนี้ผมก็ให้คะแนนมันไม่ใช่กลิ่นที่แย่มากแต่ผมก็ไม่ใช่กลิ่นที่ผมชอบผมก็ให้คะแนน สองจุดห้า เต็ม ห้า ต่อมานะครับเป็นน้ำหอมที่ผมเพิ่งได้ข่าวมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้งว่าเขากำลังจะเลิกผลิตนะฮะตัวนี้ก็คือ Mosaic Mosaic ผมจริงๆตัวนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ากลิ่นเป็นยังไง อ๋อ Citrus หืม Citrus หญ้าอีกแล้ว ทำไมชอบใช้หญ้าจัง แม่ Citrus เอ่อมีหญ้าเล็กๆน้อยๆแล้วก็มี musk มี musky มี musk อยู่ด้วยผมไม่รู้ผมจะคิดยังไงกับกลิ่นเนี้ยผมไม่รู้จริงๆกลิ่นมันคล้ายๆเอ่อ เหมือนถ้าคุณเอา Creed Aventus ใช่ไหมฮะ เอา Creed Aventus มาผสมกับน้ำเยอะๆแล้วก็เติมหญ้าลงนิดนิดนึงคุณได้กลิ่นนี้นะผมก็ไม่ได้จะ impress อะไรมากกับกลิ่นนี้เท่าไหร่ รู้สึกว่ามันกลิ่นธรรมดาธรรมดาเหมือนกัน อืม งั้นงั้นน่ะ งั้นงั้นมาก <laughs> นะฮะเอ่อไปตัวต่อมาเลยแล้วกันเนาะผมไม่ค่อยสนใจตัวนี้เท่าไหร่เอ่อคะแนนก็เหมือน Violet Disguise ผมไม่ค่อยปลื้มมากนะครับ สองจุดห้า เต็ม ห้า ใช้ง่ายแต่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยน่าสนใจ ตัวต่อมา Every Storm a Serenade นะฮะ Every Storm a Serenade ตัวนี้ อืม ว้าว ดมใกล้ไป <laughs> ตอนฉีดน้ำหอมแล้วอย่าดมใกล้ไปนะครับ อย่างที่ผมทำเมื่อกี้ไม่ดีนะฮะทำลายจมูกตัวเอง <laughs> อืม ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ออกแนว fresh แต่ตัวนี้ citrus จะมีน้อยกว่าโน้ตทะเล โน้ตทะเลตัวนี้จะในตัวนี้จะหนักแน่นมาก โอ้ เหมือนกำลังอยู่กลางพายุจริงๆนะฮะ คือ every storm storm พายุนะฮะกำลังเหมือนกำลัง รู้สึกว่าผมยืนอยู่นั้นน่ะ แล้วก็พายุอยู่ข้างหน้าผมอะ คือกลิ่นน้ำมันออกมาเยอะกว่ากลิ่น citrus มันไม่ได้มันไม่ได้ fresh ทีเดียวนะครับ มันแค่เป็นกลิ่นน้ำกลิ่น aquatic ที่ มีความหนักแน่น มีความแรงแล้วก็ จะเรียกว่าสดชื่นก็สดชื่นนะฮะ จะเป็นสดชื่นแบบแนวแบบ เขาเรียกว่าไง ไม่ใช่สดไม่ใช่สดชื่นแบบสว่างมันไม่ได้สว่าง สดชื่นแบบแนวสปาแล้วกันนะฮะเหมือนคุณอยู่สปาไม่กลิ่นไม่เหมือนสปานะแต่ว่าเป็น relax แบบแนวคุณอยู่สปาออก จะแอบอุ่นๆนิดๆนะฮะแต่ไม่ไม่แต่มันไม่ใช่สว่างนะ เป็นแนว fresh แบบนั้นมากกว่า สดชื่นแบบนั้นนะไม่ใช่ fresh สดชื่นแบบนั้นไม่ใช่สว่างแต่ออกแนวคล้ายๆสปา หอมนะฮะ ตัวนี้ผมชอบ ผมว่าชื่อเหมาะสมดีผม every storm <laughs> ผมเหมือนดมแล้ว รู้สึกว่าผมยืนอยู่ข้างหน้าพายุจริง ๆ นะฮะ หอมมาก ตัวนี้เอ่อผมให้คะแนน สามจุดห้า เต็ม ห้า ตัวต่อมานะฮะ เป็นหนึ่งในตัวโปรดของผม ตัวนี้คือ Memoir of a Trespasser Memoir of a Trespasser เป็นน้ำหอมที่หอมอร่อย เป็น gourmand นะ เป็น gourmand Man หอมมาก มีมีวานิลลาอยู่ด้วย แต่เป็นคล้ายๆ เคยกิน crème brûlée ไหมครับ แต่ผมจะมีรูปให้เป็น crème brûlée นะครับ เป็นจะเป็น กลิ่นออกคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะจะเป็นแบบว่าวานิลลาครีมที่โดนเผานะฮะวานิลลาครีมที่โดนเผา คือมันหอมมาก มันคือผมคิดถึง crème brûlée เลยทุกครั้งที่ผมดมตัวนี้ หอม น่ากิน ผมว่าตัวนี้สามารถใช้ได้กับงานพวก เฮ้ยจริงๆผมก็ไม่รู้จะใช้กับงานไหนเหมือนกันนะ <laughs> คือน้ำหอมหลายๆตัวนี้เป็นน้ำหอมที่น่าใช้ยากพอสมควร แต่ตัวนี้หอมมาก คือหอมแตกต่างอร่อยน่ากิน คือถ้าเป็นคนที่ชอบน้ำหอมแนว gourmand น้ำหอมที่ออกออกหอมอร่อยอร่อยตัวนี้คือเป็นตัวหนึ่งที่คุณต้องลองหรือว่าคุณต้องมี ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงทุกวันนี้ผมยังไม่มีขวดนี้ ผมแค่ ผมว่าผมแค่ลืมมั้งแต่อาจจะไปซื้อแล้ว เพราะว่าเพิ่งมาดมอีกรอบนึง หอมมากครับ Memoir of a Trespasser เป็นน้ำหอมที่ ผมคือต้องลองอย่างที่ผมบอก ถ้าเป็นคนที่ชอบน้ำหอมที่ออกแนวหอมอร่อย ตัวนี้พลาดไม่ได้นะครับ คะแนน สี่จุดห้า เต็ม ห้า นะ Memoir of a Trespasser ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมมีนะฮะ ตัวนี้คือ Cape Heartache Cape Heartache Cape Heartache นะครับ คุณดมแรกๆ คุณจะรู้สึกว่ามันมีกลิ่นของสตรอเบอรี่ มีสตรอเบอรี่ มีกลิ่นไม้ มีกลิ่น earthy notes ก็คือกลิ่นพวกคล้ายๆ ดินหญ้าดินไม่ใช่หญ้าเขียวๆแต่เป็นคล้ายๆแบบออกดินดินนิดนึงนะฮะ แล้วก็มี woods เป็นกลิ่นที่ woody strawberry บวกดิน เป็นเป็นน่าจะเป็นส่วนผสมที่ผมว่าแปลกแหวกแนวมากๆ แต่ว่าผมไม่รู้ทำไมมัน work มัน work มันหอมแล้วผมรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมเป็นหนึ่งในน้ำหอมที่ คือเป็น masterpiece ของ collection นี้เลยก็ได้ ผมว่าถ้าจะเลือกตัวไหนเป็น masterpiece collect เป็น masterpiece fragrance ของ collection ของ Imaginary Authors Cape Heartache คือหนึ่งในตัวนั้นหรืออย่างแน่นอน หอมมากสามารถใช้ได้ตัวนี้คือเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าผมสามารถใช้ได้ในงาน formal คืองานอีเวนต์งาน formal หรือว่าออกไปเดินเล่นข้างนอกในช่วงฤดูหนาวหน่อยนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ฤดูร้อนมันเป็นกลิ่นที่หนักสำหรับฤดูหนาว man คือมันหอม ผมดมแล้วผมรู้สึกว่ามันคือมันไม่ใช่หอมธรรมดามันหอมแบบโอ้โห เก่งมากคนที่ทำน้ำหอมตัวนี้ออกมานี่ เก่งจริงๆเก่ง masterful มากๆนะ Cape Heartache ไม่มีตัวไหนในตลาดที่กลิ่นเหมือนตัวนี้นะครับแล้วก็ คือไม่มีตัวไหนที่กลิ่นใกล้ตัวนี้เลยดีกว่าไม่ใช่ไม่ไม่เหมือนอย่างเดียวไม่มีตัวไหนที่กลิ่นใกล้ตัวนี้เลย หอมมากตัวนี้จะเป็นตัวโปรดของผมนอกจาก Memoir of a Trespasser ตัวนี้คือตัวโปรดของผมถ้าคุณอยากดมน้ำหอมที่ไม่เหมือนใครจริงๆแล้วก็ดีมากๆจริงๆแล้วก็อยากได้น้ำหอมสำหรับฤดูหนาวในช่วง special occasion หรือว่า formal อะ Look no further ไม่ต้องมองตัวอื่นมองตัวนี้นะฮะ Cape Heartache จาก Imaginary Author ตัวนี้ผมให้เลยห้าเต็มห้าคือ ผมไม่มีที่ติสำหรับน้ำหอมตัวนี้เลยจริงๆไม่มีที่ติคือมันหอมดีหรูหรามากๆแต่หรูหราในเชิงแบบคือไม่เหมือนใครคุณต้องดมถึงคุณจะรู้ว่าตัวนี้ดีขนาดไหนนะฮะ ห้าเต็มห้าสำหรับ Cape Heartache โอเคครับวันนี้ก็จริงๆมีอีกตัวนะฮะที่เพิ่งออกมาใหม่จาก Imaginary Authors ที่ Saint Julep ผมไม่มี sample ของตัวนั้นแต่ผมก็เคยดมมาแล้ว ตัวนั้นคือตัวที่ เป็นมิ้นท์น้ำหอม mint wood เอ่อ fresh มากหวาน แต่ก็สว่างแล้วก็กลิ่นออกขี้เล่นขี้เล่นหน่อยนะฮะคือมันเป็นน้ำหอมที่ ดมแล้วยิ้มอ่ะผมจำได้เลยว่าผมดมครั้งแรกผมรู้สึกแบบมันใช่มันใช่แล้วดูร้อนมากๆเลยมันดมแล้วแบบมันสนุกสนานมันน่ายิ้มให้ สนุกมากตัวนั้นน่าจะเป็นตัวที่ผมจะซื้อต่อไปนะฮะจาก Imaginary Authors ผมจะซื้อ Saint Julep แล้วก็ Cape Heartache Memoir of a Trespasser แล้วก็ Yesterday Haze ที่กลิ่นเหมือนกระดาษเก่าๆผมชอบตัวนั้นมากๆคือสี่ตัวเนี้ย เป็นสี่ตัวที่ผม อยากซื้อที่สุดจาก Imaginary Authors แล้วสักวันผมต้องมีตัวอื่นผมก็รู้สึกว่ามันโอเคมันงันๆนะครับแต่ เอาละวันนี้ก็ <laughs> วิดีโอก็น่าจะนานแล้วนะครับถ้าคุณเคยลอง Imaginary Author ตัวไหนก็บอกผมข้างล่างได้นะครับว่าคุณชอบตัวไหนกันบ้างแล้วมีใครอยากลองตัวไหนก็ บอกเล่ากันแล้วกันว่าทำไมอยากลองตัวนั้นหรืออยากลองตัวนี้นะครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆครับที่นั่งกับผมในวันนี้ <laughs> ในวิดีโอที่มัน casual casual หน่อยอาจจะไม่ตัดต่ออะไรเยอะมาก นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาชมนะฮะ and as always I'll see you guys next time. Peace out and bye. สวัสดีครับ